เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 24 มกราคม วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มต้นกันที่อัปเดตข่าวสารด้านตลาดนักเตะของทีมรอบวันที่น่าสนใจกันก่อน ไปกันที่เรื่องราวของอเลฮันโดร กานาโชดาวเตะวัย 20 ปีของทีมครับที่เมื่อคืนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมกับเรนเจอร์สซึ่งโดยรวมแล้วเจ้าตัวเองก็มีผลงานที่น่าพอใจทีเดียวล่าสุดวันนี้นะครับมีรายงานเข้ามาจากทาง Rich Fay สายข่าวของ Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นได้ออกมาเปิดเผยว่าเชลซีกำลังจะมาพร้อมกับข้อเสนอประมาณ 60 ล้านปอนด์ตามที่แมนยูไนเต็ดตั้งเอาไว้แล้วครับเพื่อขอซื้ออเลฮันโดร กานาโชไปร่วมทีมในตอนนี้ทางเชลซีเองก็มั่นใจมากว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมได้สำเร็จด้วยในฝั่งอีกหนึ่งทีมที่สนใจอย่างนาโปลีนะครับวันนี้ดูเงียบๆไปไม่มีอัปเดตอะไรออกมาเลยอีกหนึ่งจุดที่หลายคนตั้งข้อสงสัยกับการย้ายทีมของอเลฮันโดร กานาโชก็คือโพสต์หลังจบเกมของเจ้าตัวครับที่ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมว่า Thank you Old Trafford ซึ่งหลายคนมองว่ามันเหมือนเป็นการบอกลาเหล่าแฟนบอลไกลๆหรือเปล่าอย่างไรก็ตามครับเรื่องของกานาโชเราเองก็คงต้องตามติดกันต่อและเชื่อว่าก็คงยังไม่จบง่ายๆเลยครับ ไปกันที่อีกหนึ่งดีลกับแพทริก ดอกูแบ็กซ้ายของเลเช่วัย 20 ปี ซึ่งวันนี้ครับมีอัปเดตล่าสุดเข้ามาจากฟาบริซิโอ โรมาโนได้ยืนยันว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดกับนักเตะได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกันเป็นที่เรียบร้อย ที่เหลือจากนี้ครับคือการเจรจากับเลเช่เรื่องค่าตัวโดยที่ฝั่งแมนยูไนเต็ดเรานั้นก็ได้ยื่นข้อเสนอรอบแรกไปแล้วนะครับจำนวน24บวก3ล้านยูโรแต่ทว่าก็โดนปฏิเสธไปแล้วครั้งหนึ่งซึ่งทางโรมาโน่ครับก็เชื่อว่าภายในคืนนี้ล่ะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการยื่นข้อเสนอครั้งที่2ซึ่งตัวเลขในครั้งนี้ครับคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ30ล้านยูโรรวมกับโบนัสทุกอย่างแล้ว เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของโทบี้คอลเยอร์แดนกลางวัย 21 ปีของทีมนะครับที่เกมกับเรนเจอร์เจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมในเกมยุโรปครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายมาจากไบรตันเมื่อช่วง 2 ปีก่อนซึ่งเจ้าตัวครับก็ยอมรับว่าเป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อสุดๆก่อนจะได้พูดถึงสิ่งที่รูเบน อาโมริมได้แนะนำเขาก่อนจะลงเล่นแมตช์นี้และก็ยังได้กล่าวชมบรูโน่ ฟ r นันเดสนะครับที่คอยช่วยเหลือเขาเป็นอย่างดีมาตลอดด้วยโดยโทบี้คอลเยอร์ครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อเรื่องราวดังกล่าวผ่านทาง BBC ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่น่าเชื่อนี่คือค่ำคืนที่เราใฝ่ฝันตั้งแต่วัยเด็กการได้ลงสนามเป็นตัวจริงในการแข่งขันครั้งแรกและก็คว้าชัยชนะมาได้ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก่อนเกมนี้รูเบน อโมริมก็ได้บอกผมถึงสิ่งที่ต้องปรับปรุงสิ่งที่จะช่วยผมเข้ากับระบบของเขาได้เป็นอย่างดีและผมคิดว่ามันก็ช่วยผมได้มากจริงๆนะและตั้งแต่กลับมาจากอาการบาดเจ็บผมจำเป็นต้องมีความมั่นใจเต็มที่เมื่อกลับมาด้วยและก็ต้องเร่งสปีดตัวให้ทันกับทีมตอนนี้ผมกำลังค่อยๆก้าวไปพร้อมกับระบบและผมก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะเดินหน้ากับทีมต่อไปด้วย ผมคิดว่าแผนการเล่นของเขามันก็ดีเลยนะ ผมคิดว่ามันเหมาะกับนักเตะทุกคนด้วย ให้นักเตะทุกคนมีทางเลือกในสนาม และเมื่อเราอยู่ในการครองบอลมันก็ช่วยคุณได้ด้วย ผมคิดว่ามันเป็นระบบการเล่นที่ดีมากจริงๆ ส่วนบรูโน่ เฟร์นันเดสก่อนเกมเมื่อคืนน่ะเขาบอกว่าให้ผมเล่นตามแบบของผมเองเลย ให้ทำเหมือนปกติในทุกครั้ง เพราะเขารู้ว่าผมมีดีพอ เขาช่วยเหลือผมเหมือนกับผู้เล่นคนอื่นๆนั่นแหละ และเขาก็เป็นคนที่ดีมากด้วย ผมไม่สามารถร้องขอใครที่ดีกว่านี้ได้อีกแล้วล่ะ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมกับหลังเกมเปิดบ้านเอาชนะกลาสโกเรนเจอร์เมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับโดยอาโมริมยอมรับว่าผลงานในเกมนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ดีแล้วครับที่ทีมคว้าชัยชนะมาได้ เพราะการชนะก็คือชนะ และในเกมนั้นทีมก็ดูมีจิตใจที่ดีมากขึ้น เล่นเป็นทีมมากขึ้น มีโอกาสจะฝังคู่แข่งหลายครั้งด้วย จนท้ายเกมมาโดนตีเสมอ แต่ก็มาได้ประตูชัยจากบรูโน่ เฟร์นันเดสในท้ายที่สุดครับ โดยรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเหล่านี้เอาไว้ว่าชนะก็คือชนะ แน่นอนว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีเมื่อคุณรู้สึกว่าเราคู่ควรกับชัยชนะ เราเกือบจะได้ประตูที่ 2 หลายต่อหลายครั้ง แต่เราก็มาโดนตีเสมอเสียก่อน แต่เราเองก็สามารถทำประตูได้อีกครั้ง และมันก็เป็นความรู้สึกที่ดี คุณสามารถรู้สึกได้ในสนาม และก็เสียงเชียร์ที่จับใจผมมากๆ เป็นชัยชนะที่ดีในวันนี้เลยก็ว่าได้ ผมคิดว่าเราทำได้ดี มีพัฒนาการขึ้น เราเล่นกับบอลได้ดีขึ้น เชื่อมต่อกันมากขึ้น คุณสามารถรับรู้ได้ และก็มีจังหวะที่เราเล่นกับบอลเร็วบ้างในบางครั้ง ผมคิดว่าเราเริ่มต้นได้ดี แต่จากนั้นเราก็เสียการควบคุมเกมไปราวๆ 7 นาที เพราะบางการตัดสินใจที่แย่เล็กๆน้อยๆ แต่ผมก็คิดว่าเด็กๆทำได้ดีแล้ว และแม้ว่าเราจะเสียประตูให้กับเรนเจอร์ แต่เราก็เกือบจะได้ประตูที่ 2 หลายต่อหลายครั้ง เราพลาดโอกาสไปหลายครั้ง และในช่วงเวลาแบบนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ยากมาก แต่แล้วพวกเขาก็ฟื้นตัวได้ดี และผมคิดว่ามันเป็นชัยชนะที่ดีของเรา ผมคิดว่านี่เป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมในบ้าน มันเป็นความรู้สึกที่ดีที่เรายังอยู่ในเส้นทางต่อไป มันเป็นการแข่งขันที่เราต้องอยู่ในตำแหน่งที่ดีเพื่อหลีกเลี่ยงการเพลย์ออฟ และเรากำลังทำแบบนั้นอยู่ วันนี้เป็นวันที่ดีของเรา จากนั้นครับรูเบน อาโมริมได้เสริมต่อถึงผลงานของอเลฮันโดร กานาโชที่วันนี้อาโมริมชมดาวเตะวัย 20 ปีครับว่ามีผลงานที่ดีขึ้นอย่างมาก มีพัฒนาการที่ดีมากขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามถึงเรื่องอนาคตของนักเตะอาโมริมก็ตอบไม่ได้เช่นกันว่ากานาโชจะเลือกอยู่ต่อหรือว่าย้ายออกจากทีมครับ และเขาก็ไม่อยากจะเก็บมาคิดขอไปโฟกัสกับผลงานของทีมเสียก่อนโดยกับประเด็นนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมคิดว่าการนาโชกำลังพัฒนาขึ้นในทุกด้าน วันนี้เขาทำได้ดีขึ้นทั้งจังหวะตัดเข้าใน รวมถึงการเปลี่ยนตำแหน่งไปเล่นด้านนอกด้วย การนาโชกำลังพัฒนาขึ้นในการรักษาตำแหน่ง คุณสามารถเห็นได้ว่าการนาโชวิ่งช่วยทีมตลอด 90 นาที และมีบางครั้งที่เขาออกอาการหงุดหงิดบ้าง นั่นคือเรื่องที่ดี เพราะมันแสดงเห็นว่าเขาต้องการทำมากขึ้น ในทุกสถานการณ์การนาโชมีศักยภาพที่จะทำได้ดีขึ้นมากกว่านี้อีกสิ่งที่ผมบอกได้ก็คือเขาน่ะเข้าใจสิ่งที่ผมพยายามทำอย่างชัดเจน ผมต้องการช่วยเหลือนักเตะทุกคนนะ แต่สุดท้ายพวกเขาต้องทำงานของตัวเองในสนาม ส่วนเรื่องอนาคตของเขาผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ตรงนี้ผมตอบไม่ได้ ผมอยากให้โฟกัสไปที่เกมการแข่งขัน ตอนนี้การ์นาโชอยู่ที่นี่และก็เป็นคนสำคัญมากของเรา เขาคือนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง จนกว่าตลาดซื้อขายจะปิด และเราจะได้เห็นกัน มาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันเดส กัปตันทีมครับ หลังจบเกมยูโรปาลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งบรูโน่ก็เป็นพระเอกยิงประตูชัยช่วงทดเจ็บ ซึ่งเจ้าตัวครับก็ยอมรับว่านี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกัน เพราะว่าทุกเกมมีความสำคัญหมดทั้งต่อสโมสรและก็ที่สำคัญก็คือแฟนบอลที่คอยเชียร์อยู่ อยู่ที่บรูโน่นะครับก็หวังว่าแฟนบอลจะยังไม่สิ้นศรัทธาและก็จะไม่ชินกับทีมที่มีผลงานแย่แบบนี้ เพราะแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่ต้องรู้จักแต่คำว่าชนะเท่านั้น นอกจากนี้ครับยังได้กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่าต้องแสดงคาแรคเตอร์อันแข็งแกร่งออกมาให้ได้ตลอด 90 นาทีด้วยโดยกับเรื่องราวนี้ครับบรูโน่ แฟร์นันเดสได้ให้สัมภาษณ์ว่า หวังว่าแฟนบอลของเราจะยังไม่ชินกับความพ่ายแพ้นะ ที่สโมสรคุณจำเป็นต้องชนะทุกนัด หากไม่เป็นแบบนั้นคุณก็รู้ว่าจะเป็นเรื่องยาก ผมหวังว่าแฟนบอลจะมีความรู้สึกว่าทีมนี้ต้องชนะทุกเกม เรารู้ดีว่าชัยชนะมีความหมายกับแฟนบอลของเรามากแค่ไหน เราเองก็หงุดหงิดเล็กน้อย เพราะว่าเราเริ่มต้นปีได้ยอดเยี่ยมในการเจอกับลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และก็เซาท์แฮมป์ตัน ทั้ง 3 เกมเราแสดงถึงจิตใจของนักสู้ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นดีมากนัก จากนั้นเราก็เจอกับไบรตัน ซึ่งทุกอย่างไม่เป็นใจให้เรา ยังไงก็ตามวันนี้เราก็ได้รับชัยชนะที่สำคัญ เพราะเราต้องการไปต่อจนถึงรอบชิงยูโรปาลีก เราต้องการจบใน8อันดับแรก เพราะเราไม่อยากจะลงเตะเพิ่มอีก 2 เกม มันไม่ใช่เรื่องของการพิสูจน์คาแรคเตอร์ตัวเอง เราไม่สามารถแสดงคาแรคเตอร์แค่ในตอนที่เสียประตูเท่านั้น เราต้องมีความสม่ำเสมอตลอด 90 นาที แต่น่าเสียดายที่วันนี้เราเสียประตูช่วงท้ายเกม และก็ต้องรอนานกว่านั้นเพื่อยิงประตูชัย ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 24 มกราคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ